ฉลองวิสาขบูชาโลกครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ อัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานที่ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ พุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย โดยคณะสงฆ์กว่า หนึ่งพัน รูป อัญเชิญผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มต้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขบวนอัญเชิญเริ่มจากวัดสุวรรณดาราม ไปที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ ตามเส้นทางถนนอู่ทอง ถนนนเรศวร ถนนป่ามะพร้าว ถนนนเรศวร และเปิดให้สักการะพระบรมธาตุที่ทำการเทศบาลพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา การได้สักการะพระบรมธาตุเหมือนได้สักการะบูชาพระพุทธองค์ เมื่อครั้งยังมีพระชนชีพ พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ย่อมบังเกิดขึ้นแก่ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างไม่มีประมาณ มาเอาบุญใหญ่ถวายสักการะพระบรมธาตุและถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ด้วยการโปรยกลีบดอกดาวรวยเติมบุญใหญ่ เติมสิริมงคลให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ร่ำรวยนำประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุข กรุณาแต่งกายด้วยชุดขาวหรือชุดสุภาพนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี